คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะจ๊ะ
Kita happy happy, kita goyang dua jari, kanan kiri kanan kiri.
สวัสดี ฮัลโหลทุกคนมาอีกแล้ว วันนี้ก็มาเจอเจอกับช่อง G ทู G โคตรสุด V หนึ่ง เออ วันนี้มาอยู่กับมนุษย์ผีทุกคนเอ๋ย มาอยู่กับมนุษย์ผี ไปดูจะรอดหรือจะร่วง กำทุนมา สามพัน วันนี้จะรอดหรือจะร่วง ขอให้รอดเถอะ ร่วงมาหลายวันแล้วทุกคน ร่วงมาหลายวันแล้ววันนี้ขอให้รอดบ้างเหอะมนุษย์ผีเอ้ย ขอให้รอดบ้างเหอะเออ มาดูกันสิ มาดูกันสิ จะเข้าไหม จะเข้าไหม ยังเงียบอยู่ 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 ยังตายเหมือนกัน ยังตายเหมือนกัน โอ้ย ตายตามกันจริงๆ มนุษย์ผีสมชื่อ เออ ไหล ไหลมา ไหลมา ไหลน้อยๆ แต่ขอให้ไหลนานๆ ไหลน้อยแต่ไหลนะ ไหลมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆ มนุษย์ผี เออ ดูมันทำ ดูมันทำ โอ้ย วายมาตัวเดียวนี่นะ ขออีกโอ้ย วันนี้ก็อยู่กับค่าย พี จี กันเหมือนเดิมที่รักเอ๋ย อยู่กับค่าย พี จี กันเหมือนเดิมนะจ๊ะ เออ ติดใจอะไรค่าย พี จี ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ติดใจอะไรค่าย พี จี ขนาดเค็มทุกวันก็ยังเล่นซ้ำๆอยู่อย่างนั้น งงใจตัวเองเหมือนกัน โอ้โห ดอกนี้สวย ดอกนี้สวย สุด มาต่อ ไปต่อ ขอไปต่อ รางวัลก้อนโตอยู่ไหน เฮ้ย วายอย่างสวย โอ้ สวยเออ สวยอยู่ สวยอยู่ มา ขอมา เอ้ย เงียบถี่มาก เงียบถี่มาก นานๆได้กิน นานๆได้กินทีแต่เงียบนี่ถี่จัด เออ นานๆได้กินทีแต่เงียบนี่ถี่จัดยังไงก่อน เออ เอาวายสวย ไหล เออ ไหล ไหลต่อดิ โอ้ย ยังไง ยังไง โอ้ย กราฟิกเขาดีอยู่นะทุกคน กราฟิกเขาทำมาสวยอยู่นะ เออไอ้กะโหลก ไอ้ ไอ้ผี ไอ้กะโหลกก็มีใส่ไอ้นั่น อะไรนะ หมวกคาบงคาบอย เออ ใส่หมวกคาบงคาบอย โอ้ย อย่างเท่ว่ะ ไปปรับ bet ก่อน ห้าสิบหมุน auto bet หนึ่งร้อย ขอให้ปัง ขอให้ปังไอ้ผี เออ ไหลมา วาย โอ้ย วายก็ไม่คูณไม่ไหล scatter เออ มายาวๆ ติดเฉยเลย free spin ติด free spin เฉยเลย เออ ขอให้ปัง ขอให้ปัง ติดแล้วก็ขอให้ปัง แจกแล้วก็จ่ายด้วย แจกแล้วก็จ่ายด้วยมนุษย์ผีเอ้ย เอาวายมาไหลไหม เออ ไหลต่อ ไหลต่อดิ โห bet แพงนะเว้ย bet แพงนะเว้ยวันนี้ เออ วันนี้ขอให้ปังหน่อยเหอะ ขอให้ปังหน่อย อะไร เออ สวย เฮ้ย วายมาอย่างสวย เออ สวยว่ะ สวยว่ะ เออ big win มา นั่น เท่ไหมล่ะ มนุษย์ผี โห ใส่สูทผูก ผูกเนคไทสีชมพู ใส่หมวกคาวบงคาวบอย เออ พกปงพกปืน อืม มีกีต้งกีตาร์สี่พันสี่สิบห้าบาท สวยงามพระรามแปด เออ ยังไม่หมด ยังไม่หมดการหมุนเลย ยังไม่หมดการหมุน รางวัลก็โตก็มาแล้ว เออ วันนี้สุดจัดอยู่ สุดจัดอยู่ มา ขอให้ปังต่อ ขอให้ปังต่อ ไหลมา วาย คูณมา คูณมา มาดิ มาดิ เออ ก็มาดิครับ มาดิ ออกมายืนเท่ๆหน่อยดิ ออกมายืนเท่ๆใหม่ดิ เอ้ย เงียบไปแล้ว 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 มันเตรียมดูดตังคืนหรือเปล่าวะ มันเตรียมดูดตังคืนหรือเปล่า อ่า ยอดรวม โห ห้าพันห้าบาทได้อยู่ ได้อยู่ เออ bet สองร้อยไปสามสิบหมุน auto สามสิบหมุน auto มา เอาไหลมาเรื่อยๆ เออ แตกน้อยแต่แตกนะ มา ขออีก ขอปังปังอีก ขอปังปังอีก ขอรางวัลก้อนโต ขอรางวัลก้อนโตอีกดิ เออ ไหล เออ สวยอยู่ สวยอยู่ สุด วายมาอย่างสวย เออ วายมาสวยแต่ไม่เข้า วายมาสวยวาย เออ วายมาตัวเดียวไม่ไหลเลย โอ้ย ยังไงก่อนมนุษย์ผี มนุษย์ผี เออ มนุษย์ มนุษย์กระดูก เอาไหลเปล่า ไม่ไหลแล้ว มันเริ่มเงียบแล้ว มันเริ่มเงียบแล้ว bet สองร้อยมันเริ่มเงียบ โอ้ย โอ้ย ยังไงก่อน พอ bet สองร้อยเริ่มเงียบ ดูมันทำ ไอ้มนุษย์ผีดูมันทำ โห มา เออ เออ ให้มันได้แบบเมื่อกี้อ่ะ ให้มันได้แบบเมื่อกี้อ่ะ ขออีก ขออีก เออ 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 สวย สวย ไหลมา ไหลมา เออ ให้มันได้อย่างนี้ดูวะ ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ เอาวายมาอย่างสวย โอ้โห ดอกนี้ โห สุด ดอกเมื่อกี้สุดว่ะ ตึงจัด เออ ไหลมา เออ วายมา เออ ตึงจัด ไหลต่อ เออ สวย สวย big win มาแล้ว big win มาแล้ว ดู เท่ไหมล่ะ เท่ไหมล่ะ อืม ผูกนี่โห ห้าพันสี่สิบบาทเชียวนะ เออ ได้ สวย วันนี้บวกแล้วทุกคน วันนี้บวกแล้ว ทุนพาบวกแล้ว จะหนีแล้วเด้อ จะหนีแล้ว จะหนีออกไปถอนตังค์ละ จะหนีออกไปถอนตังค์ละ ทุนมันพาบวกแล้วเนี่ย ไป สามสิบหมุนออโต้ ขออีกสักนิด ขออีกสักนิด อืม bet สี่ร้อยเลยเหรอ ขอปรับก่อนดีกว่า ไป สามสิบหมุนออโต้ bet สี่ร้อยเออ ถ้าโดนกินนี้รู้เรื่อง ถ้าโดนกินนี้รู้เรื่องทุกคน เออ เพิ่ม bet หนักแล้วนะ เพิ่ม bet หนักแล้วนะ ตอนแรกว่าจะชิ่งแล้ว จะชิ่งออกไปถอนตังค์แล้ว แต่โลภมาก โขดว่าโลภมาก โลภมากนะไม่รู้ลาภจะหายหรือเปล่าเนี่ย เออ ถ้าโลภมากลาภหายรู้เรื่องเลย ได้กับได้ทุนมาแล้ว ได้กำไรมาแล้ว เออ ยังจะปั่นต่อปรับ bet โอ้ ปรับ bet ปรับ bet อย่างสูง bet สี่ร้อย เออ ใจถึง ไปดูว่าจะรอดหรือจะร่วง เอ้ย เราจะนั่ง จะนั่งเสียใจ ถ้า ถ้าแพ้ ถ้ามันดูดคืนจะนั่งเสียใจแน่นอน เออ แล้วจะเสียใจทีหลัง ไปดู ไปดูทุกคนเงียบเหลือเกิน เออ มา ไหล เออ โห ขออีกดิ ขออีกดิ จะได้ออกเนี่ย ขออีก จะออกไปถอนตังค์แล้วนะ จะออกไปถอนตังค์แล้วนะ โห ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นทุกคน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น อย่าโลภมากเดี๋ยวลาภหาย อย่าโลภมากเดี๋ยวลาภหาย เหมือนมันจะดูดคืนไปแล้ว เออ สิบหมุนออโต้ สิบหมุนออโต้ เหมือนมันจะดูดคืนไปแล้ว ไปก่อนดีกว่าทุกคน ไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เมื่อกี้ได้แล้วไม่ยอมถอนโลภมากลาภหายจริงๆ โอ้ย เงืดหลาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน สวัสดีนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ